สวัสดีค่ะ เจอกับป้าเซมอีกแล้วนะคะทุกคน เซมี่ Channel นะคะ วันนี้ป้าเซมกับลุงก็มาอยู่ชายทะเลค่ะ ตอนเย็นๆ อากาศมันเย็นวันนี้ฝนไม่ตกนะคะ แดดก็ไม่ค่อยร้อน วันนี้ป้ากับลุงก็เลยจะมาหาของกิน นึกไม่ออกว่าจะซื้ออะไรให้ชาลีอะนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ลุงก่อน โอเคค่ะ โอเคขอบ thank you my love เดี๋ยววันเนี้ยป้าก็จะไปเดิน ไปเดิน อ่า โชว์อาหารชายทะเลนะคะ มันมีเยอะมากเลยค่ะ วันนี้จะเผื่อจะได้อะไรให้ให้ชาลีอะนะคะ เดี๋ยวเราชมชายเลชายทะเลแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ป้านี่ชอบชอบชายทะเล เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามีอะไรกินมั่งเนาะ เดี๋ยวนี้ค่ะ มันน่าจะขายของไม่ค่อยไอ้เนี่ยค่ะ มันคนก็เลยมาขายกันเยอะมาก แต่ก่อนนะคะ ไม่ค่อยมีคนมาขายอะค่ะ เดี๋ยวนี้นะร้านค้าเหมือนถนนคนเดินเลยค่ะ ตามลุงไป อ๋อ สงสัยลุงมาซื้อไข่เจียว ไข่เจียวร้านป้า ป้าอะไรนะ ป้าเหลียวอะ นี่ เดี๋ยวป้าจะให้ดูนะคะ <chuckles> ป้าเหลียวเนาะ ใช่ป่ะ ป้าเหลียวหรือป้า
ป้าเหลียวค่ะ
ป้าเหลียว <chuckles> แกไม่ค่อยมา แกชอบอยู่แถวบ้าน
เดินดูก่อนลุงเดินดูก่อน
ป้าจ๋าวันนี้หนูอัดคลิปร้านป้าหน่อยนะ
ค่ะ
นี่เดี๋ยวมาดูนะคะ ป้าเขาขาย ป้าขายมานานแล้วยัง
นานแล้วค่ะ
หรอ สิบปีได้ยัง
ได้แล้วค่ะ
โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลย เขาจะมีแบบว่าใส่ ใส่เป็นพวกแกงด้วยนะคะ มีไข่แล้ว ไข่แล้วก็เลือก เลือก เลือกใส่ตามชอบอะค่ะ เดี๋ยวป้าให้ดูก่อนนะคะ ว่าเขามีอะไรมั่งนะคะ เนี่ยนะคะ เราใส่รวมกับข้าวได้แล้วก็ไข่
ที่ร้านน้ำพริกเลยหรือว่าแยกคะ
แต่ก่อนน่ะลุง
ร้านน้ำพริกเลยหรือว่าแยก
ลุงไม่เบื่อชายทะเล ลุงก็พาป้ามาทุกวันค่ะ เดี๋ยวนี้ลุงเบื่อ นี่เดี๋ยวเรามาดูหน่อยนะคะ ว่าป้าเขาทำนะ มันหอมมากเลยนะโหป้าขายทีเยอะมากเลยอะเนี่ยค่ะ เราเลือกท็อปปิ้งได้ค่ะ ใส่ อยากใส่อะไรใส่เลยค่ะ นี่ไงคะ ป้าเหลียวใจดี เดี๋ยวนี้น้องคนนี้โตแล้วอะ <laughs> นี่ไข่เจียวไข่เจียวป้า
หล่นแล้วค่ะ
โอ้ เดี๋ยวนี้ทำให้ให้ยายได้แล้วอะ
จ้ะ
เก่งแล้วเนี่ย อีกหน่อยเรายึดเลย <laughs> เนี่ยค่ะ เราพัก
อ่านี่ของลูกนกลูกนกได้แล้วจ้า เอาอะไรมั่งคะ
เนี่ยค่ะ แล้วเรา
อ่า เอาใส่ไส้กรอกกับ
เนี่ยค่ะ
ปวดครับ
ลูกค้าก็จะเยอะมากเลย
ไหนไหนใส่น้องข้างหลังก่อนน้อง อ่ะ
เนี่ยเราแล้วแต่เราเลือกค่ะ
ไม่ใช่ลูกชายน้องอ่ะ
เราจะใส่อะไรก็ได้ค่ะใส่
เท่าไหร่ครับลูกสาว
ใส่ได้สามอย่างมั้งคะ
ใส่ไข่ด้วยปะใส่ชะอมกะทิค่ะ ราดน้ำผัดพริกแกงหรือว่า ชมกับพริกนะลูกนะ ชมกับพริกนะ ใช่ไหมชมกับพริก
ใช่ใช่
ใส่อย่างเดียวนะสามสิบ
อันนี้ของลุงเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ <laughs> อ่าของลุงอันนี้ค่ะทุกคน แป๊บเดียวโตแล้วเนาะ ไม่ค่อยได้มา
ปวชหนึ่งแล้วอ่ะ
โอ้หลานนะ หลานตอนนั้นตัวน้อยเดียว
ข้าวเปล่า
แต่ลุงใส่ ที่ร้าน you put I about that's what อ๋อ ลืมบอกค่ะ มีน้ำพริกกะปิให้ด้วยนะคะ
ไม่เอาอะไรด้วยค่ะ นี่ด้วยค่ะ
<laughs> เนี่ย ตักได้ตามใจชอบเลยค่ะ
นี่อยู่ปากกาให้แม่จดไข่ เดี๋ยวก่อนนะคะของของใครก่อนคะ
เอาอะไรดีจ๊ะ
ของพี่ก่อนเอาอะไรคะ
ข้าวไข่เจียวผักน้ำพริกฟรีค่ะ
ไส้กรอกกับปูอัดนะจ๊ะ
นะ เนี่ยค่ะ เลือกแล้วแต่เราอยากทานค่ะ อันนี้ของลุงจะได้แล้วค่ะ
เมื่อคืนเอาไว้ไหนกันเอาปากกา
แหนม หมู
แหนมนะคะแหนมหมูเดี๋ยวก่อนนะนี่นี่นี่สี่อย่างนะ เอาข้าวกันเนี่ย
ไม่เอาข้าวนี่ไงวางถ้วยไว้แล้ว
อ๋อ ไม่เอา ถ้าไม่เอาข้าวเท่าไหร่คะป้า
สามลูกสามสิบสามลูก
อ๋อ ป้า ลุง ลุงเขาใส่ไข่สามลูกนะคะ เลยสามสิบบาท ปกติถ้วยหนึ่งก็ยี่สิบบาทค่ะ เนี่ยเครื่องเคียงด้วยนะคะ แล้วก็อันนู้นด้วยค่ะ
แป๊บนึงนะคะ
โอเค ลุงได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน